สวัสดีค่ะ วันนี้ตายายสายลุย จะมาทำปลาร้าบองด้วยพี่น้อง นี่วัตถุดิบ พริกผง นี่บดเองเลยจ้าตำเองเนาะ แล้วก็ ปลาร้าบดนี่ แล้วก็หอมกระเทียม แต่สูตรนี่คือไม่ต้องใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าเก็บได้นานเป็นปีเลย เดี๋ยวมาดูกันวิธีการทำเด้อจ้า แซ่บ นี่จ้าพริกป่นเนาะ พริกป่นเราคั่วเองตำเองเลยจ้าพริกป่นแล้วมีพริกป่น แล้วอันนี้ก็คือหอมกับกระเทียม ตำให้แหลกเลยเด้อจ้าเด้อ อันนี้ ใส่ปลาร้า
หมดแล้วบ่
แล้วนี่ก็ ตำให้เข้ากันเด้อจ้า เพราะว่าหอมกะกระเทียม เราตำไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
สูตรนี้ คือกินได้เป็นปีเลยพี่น้อง
บ่ถึงปีดอกมันแซ่บ
แซ่บไม่เหลือพอถึงปีหรอกเนาะ
บ่ถึงปีหรอก
อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ใช้ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเด้อจ้า
สูตรนี้สูตรสุรินทร์
สูตรนี้สูตรสุรินทร์จ้ะจะอยู่ได้นานเนาะ เราจะเก็บไว้กินได้นาน ไม่ใช่ว่า ไม่อร่อยเลยอยู่ได้ถึงปีหรอกเด้อ
แซ่บ
แต่กินไม่หมดก็เก็บไว้กินได้
เอาไปใส่ผงนัว
ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวลงไปแล้วก็ตำอีกคือเก่าแหละพี่น้องผสมให้เข้ากันโคเลโคเล ให้เข้ากันเด้อนี่ แล้วก็
พริก
นี่ อันนี้พริกป่น
ขั่ว
นี่
เสร็จใหม่ๆ
ขั่วเสร็จใหม่ๆจะหอมเลย ขั่วเสร็จใหม่ๆหอมหอมจนฉุน คนขั่วก็จามเหี่ยวเตกเหี่ยวเตียนเลยพี่น้องเอ้ย สูตรนี้เผ็ดเด้อจ้าเด้อ เพราะว่า ใส่พริกเยอะแต่ว่ารสจะจัด
จัด
ดูหน้า คนทำ นี่แหละเขาคนทำ
คิ้วพริก
คิ้วพริก มันฉุนเนี่ย
อืม
พริกขั่วใหม่ๆจ้า โฟกัสที่ครกด้วยจ้ะไม่ต้องไปอย่างอื่น นี่ ตำให้เข้ากันทั้งพริก ใส่ผงนัว แค่นี้เด้พี่น้อง
บ่ต้องใส่หยังหลาย
ไม่ต้องอะไรมาก
แซ่บ
นี่ เอาให้ฉุนพริก แต่รสสูตรเนี่ยรสจะจัดเด้อจ้ะ
เราก็ปรับพริกให้มันน้อยลง
รสจัด ถ้าคนไหนไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ปลาร้านี่เราซื้อปลาร้าบดมาแล้ว
ปลาร้าบด
ปลาร้าที่เขาบดเรียบร้อยเราไม่ต้องมาซับให้ยากเนาะ ทุกวันนี้สะดวกสบาย นี่แหละ
นี่ครับพี่น้องสีสัน
นี่สีสันเบย
คือสิแซ่บ
แซ่บอยู่
แต่ผมดูแล้ว สีสันคือความเผ็ดมันยังไม่ได้ถึงใจผม
เอาลงมาคนในกำลัง นี่ ใส่พริกเพิ่มได้พี่น้อง
เพิ่ม
เพราะว่าจะต้องรสจัดสักหน่อยเนาะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบจัดก็ไม่เป็นไรเด้อจ้ะ
แม่นครับ
นี่แหละเดี๋ยวเราก็เก็บใส่กระปุกไว้กินได้เลย โคเรโคเรให้เข้ากัน ยิ่งตำนานยิ่งตะนืดเด้อพี่น้องยิ่งแต่เข้ากันดียิ่งแต่นัว แซ่บนี่ แซ่บคัก
แซ่บอีหลีได้พี่น้อง
อันนี้ก็ที่ ทำเก็บไว้กินแจกพี่แจกน้องได้พี่น้องเอ้ย
เสร็จแค่นี้ล่ะ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมจะซิมให้เบิ่ง
ยกสากเรียเลย <laughs> อ่ะชิม
ขนาดท่านได้ซิมยังเหงื่อแตกอะพี่น้องเอ้ย
อ่ะชิมให้เบิ่งนี่ อันนี้เลยจ้ะ มือที่ทำปลาร้าบองอร่อยที่สุด
แซ่บ
แซ่บบ่
ข้าวเหนียวห่อนซะนะ
<laughs>
แซ่บ
แซ่บ
โอ้ยแซ่บแฮง ครับมื้อนี้ ตายาสายลุยก็ขอจบคลิปกับเพียงเท่านี้นะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยนะครับเด้อสวัสดีครับ
มาชิมปลาร้าบองด้วยกันเด้อจ้าแซ่บๆ